คำสอนของหลวงพ่อเทียน หัวข้อ วิปัสสนาญาณ สู่ปัญญา การที่เราเคลื่อนไหว แปลว่า ปลุกตัวเราให้ตื่น เมื่อมันคิดให้มันรู้ ความรู้มันจะไปดับโทสะ โมหะ โลภะ จะดับความยึดมั่นถือมั่น แล้วจิตใจเราก็เป็นปกติ เมื่อเป็นปกติแล้วสิ่งใดมาถูกเรา เราจะรู้สึกทั้งหมด เมื่อรู้สึกแล้ว เหมือนสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดออกจากกัน คนไม่มี นี่แหละ ที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าฆ่าคนให้ตาย มีแต่ชีวิตของพระล้วนๆ ชีวิตของพระไม่มีเกิด ไม่มีตาย คำสอนของหลวงพ่อเทียน